ทุกท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะสวัสดีวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันทุกท่านเกี่ยวกับ แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ คือช่วงนี้ต้องยอมรับว่ามีคดีหลายคดีเกี่ยวกับการ โกงกันฉ้อโกงกันนะครับ ส่วนหนึ่ง มาจากการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ คุณอยากคุณเคยได้ยินคำว่าอยากรวยต้องมาแลกเปลี่ยน เออได้ เงินเท่านั้นเท่านี้ยังหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งได้ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นผมในฐานะคนที่ ให้ความรู้แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ผมจะให้เคล็ดลับคุณเลยว่า ถ้าวันนี้มีใครมาบอกคุณว่าแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย รวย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 คุณไม่ยากครับ คุณโหลดแอปซุปเปอร์ริชมาครับทั้งเขียวแล้วก็ส้มแล้วคุณจดค่าเงินดูนะครับ ว่า เงินมันขึ้นวันละเท่าไหร่ นะครับ เงินมันขึ้นวันละเท่าไหร่ หรือถ้าใครไม่อยากเสียเวลาคุณมาซื้อข้อมูลลงไปดูเลย ย้อนหลังให้คุณดูเลยว่าคุณจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรนะครับวันนี้คดีดังๆหลายๆคดีเพราะว่าเกิดจากหลายคนที่มองเห็นผลประโยชน์ที่มากเกิน <laughs> เขาเรียกว่า มากเกินสิ่งที่เขาจะได้อะ อย่างสมมติแลกเปลี่ยนเนี่ย มันขึ้นเหรียญละสามสิบสตางค์เนี่ยเงินร้อยเนี่ยได้ประมาณสักบาทกว่าๆนะครับ เงินร้อยได้สักบาทกว่าๆถ้าสมมติคุณไปซื้อสกุล ตอนนี้ สมมติซื้อ ยู เอส ดี เนี่ย ถ้าสมมติมันสามสิบตอนนั้นมันสามสองสามสามวันนี้สามห้าละถ้าตอนนั้นมัน คุณมีเงินร้อยหนึ่งเนี่ยได้ประมาณบาทกว่านะครับแต่วันนี้อาจจะวันนี้เป็นสามห้า ร้อยห้าบาทอ่ะก็ได้บาทกว่าๆเหมือนกันนะครับเช่น คุณ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับแล้วก็ มองให้ออกอ่ะคือทุกอย่างในโลกเนี่ยคุณต้องอยู่กับความจริงครับ อยู่กับความจริงวันนี้อาจจะมีคนมาบอกคุณว่าโอ้ยได้ด้านได้นี่ส่วนมากมันเกิดจาก คนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ คนที่อยู่ใกล้ตัว ที่บอกว่าโอ้อันนั้นดีดีดีบางทีเรา อาจจะมีคนที่เราไว้ใจได้อะเออมาชวนนั้นสุดท้ายมา เรากลายเป็นคนที่ถูกหลอก นะครับ การถูกหลอกนะไม่มีใครถูกหลอกครั้งแรกแล้วหมดตัวครับทุกอย่างหลอกตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน จนถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับฉะนั้นคุณระวังให้ดีเท่านี้มีใครมาบอกคุณว่าแลกเปลี่ยนได้นั้นเท่านี้เท่านี้นี่ หรือแม้แต่สกุลเงินดิจิตอลนะครับ คุณลองดูย้อนหลังก่อนนะครับว่ามันขึ้นเท่าไหร่ คุณจดค่าเงินก็ได้หรือสกุลเงินดิจิตอลก็ได้ว่าวันนี้มันกี่บาทพรุ่งนี้มันกี่บาทคุณลองดูเทียบว่าในสิบห้าวันเนี่ย คุณจะได้เท่าไหร่ นะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับก็คือถ้าใคร มาชวนคุณว่าโอ้แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเลย คุณทำการบ้านให้ดีครับแล้วคุณก็จะรู้ทุกอย่างต้องอยู่บนความจริงครับสวัสดีครับ